เป็นช่วงที่แบบทุกคนออกงานถี่เหมือนกันหมดเลยนะคะช่วงนี้
เออ เป็นไง
เบาเพลงได้ป่ะขอมี
เออ
พี อาร์ป่ะ
งานมันเยอะ
เออ เออนั่นน่ะสิเดือนนี้รับไปเยอะไหมคิมดูแล้ว
เหมือนเขาจัดอิเวนต์เยอะค่ะ ก็เลยมีโอกาสด้วยค่ะ วันว่างด้วยค่ะ ก็เลยก็เลยรับ
แต่พอคิวว่างกันทั้งคู่อะพี่หมากทั้งคิมสลับกันออกงานเลย
พี่หมากเยอะกว่านะคะช่วงนี้
เออ
ตอนนี้ชนกันอีกแล้ว
เยอะ เยอะพอๆกันเลย
ใช่ ชนกันตลอดเลยอะค่ะ
เออ
เออครับแต่ก็เหมือนว่ามาพี่หมากมันมีข่าวว่าเราทั้งคู่ไปญี่ปุ่นนอกจากจะไปกินแล้วก็มีไปทำพิธีแบบว่าส่งเสริมความรักเป็นพิธีมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยได้ไปไหมอะที่นู่น
เอาจริงๆไม่ได้ไหว้พระเลย
เออ
ไม่ไม่กินอย่างเดียวคือ ตั้งแต่ไปเนี่ยสี่วันคือเห็นแต่อาหารอย่างเดียวเลยอะค่ะ
อืม ไม่ได้มีไปทำพิธีอะไรตามญี่ปุ่นเขาแบบ
หน้า
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ
ทริปหน้าเขาบอกทริปหน้าจะมีไปทำพิธีเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างที่
มีแวะไปไหว้พระหรือว่าอะไร
ไม่อะไม่
หมากบอก
อะ
เออมันมีมันมีแบบนาตาอะไรพิธีอะไรสักอย่างที่ของญี่ปุ่นที่มันแบบว่าจะทำให้ความรักมันดูแบบยั่งยืนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมีไปแบบ
เหมือนเราไปไปกับตรงกับ
ไปวัดหรือว่าเออ
เออ
เทศกาลฮานาบาตะของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เออ
ไม่ใช่แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ ก็คือมันมันเป็นวันนั้นพอดีเลย
อ่า
แล้วก็แล้วก็ไปเดินแล้วก็มีเด็กๆเล่นที่น้ำพุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยถ่ายรูปแค่นั้นเลยค่ะ ไม่ได้ไปร่วมพิธีไม่ได้ทำพิธีอะไรเลย
เรารู้ไหมว่าพิธีนั้นมันจะช่วยทำให้แบบความรักมันยั่งยืนแล้วแบบมีแวบๆอยากจะไปแบบหรือว่าไง
จริงๆมันเป็นเรื่องที่เศร้านะ
เออ
ในในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรประวัติ
ในประวัติ
จังหวัด
ใช่ของเรื่องราวของเขาอะมันคือสองคนที่เอ่อรักกันมากแต่ว่าคบกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โดนแยกกันแต่แต่ว่าเทพแบบว่าเห็นใจแบบความรักของเขาก็เลยแบบให้เขามาเจอกันวันหนึ่งในปีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นวันนี้ค่ะ
อ่า เราอยู่ในช่วง
เราไม่ต้องทำบุญอะไรขอพรอะไรเนาะ
เราก็
ไม่ได้ขอพรอะไรเลยอะค่ะ
ตอนตอนที่พี่หมากชวนไปที่เรารู้ไหมฮะว่าจะเป็นช่วงเวลาเวลาวันนี้พอดี
ไม่รู้เลยพี่หมากเองก็ไม่รู้อะค่ะ
เออพอรู้แล้วรู้สึก
อ๋อ
ไปรู้ที่นั่นพอดี
ยังไงบ้างคิมว่าเออมันเป็นจังหวะ moment ดีๆแบบนี้
ก็เลยเก็บภาพไว้ค่ะ
อืมครับ
ก็เชื่อว่าความรักของเราที่แบบรักกันมันเหนียวแน่นอยู่แล้วไม่ต้องขอพรอะไรอะไรอย่างงี้ไหม
ยังไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องขอ <laughs> มันก็ดีอยู่แล้ว
แต่อยากไหมอยากไหมถ้าสมมติว่าได้ขอพรจริงๆเราอยากไหมอะไร
ถ้าอะไรนะคะ
ถ้าแบบได้ขอพรจริงเราอยากขอไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าได้ขอพรจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ก็ขอปกติให้ตัวเองมีความสุขแค่นั้นนะ
เออ
มองอย่ามองไปฮะ
เพราะอ้าว
อ่าอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เราติดแคนดิเดตหนึ่งร้อยอันดับสาวหน้าสวยของโลกจากเว็บไซต์อิสระเว็บหนึ่งว่าแบบเออมีชื่อเราอยู่ในรายชื่อนั้นด้วยอะไรเงี้ยเป็นสาวหน้าสวยของไทย
อืม เหรอคะ เพิ่งรู้นะเนี่ยเหรอ
ใช
มีใคร่ได้ส่งข่าวอะไรมีมั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยเลย
เออมีแฟนคลับได้ส่งภาพอะไรอย่างงี้ให้ดูบ้างไหมคะ
ยังไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
แต่โอเคไหมครับกับรางวัลนี้ที่แบบหลายๆคนแบบว่าเราเป็นเป็นตัวแทนของคนไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่ติดอันดับเลย
เป็นหนึ่งในคนไทยที่ติด
เป็นหนึ่งในเออสาวไทยที่ติด
ก็ดีใจดีใจดีใจที่เราเป็นประเทศเราด้วยค่ะ
ชาวไทยที่ติด
ก็ก็ดีใจอะค่ะ
แต่เขามีการจัดอันดับมาถ้าได้อันดับต้นๆก็น่าจะดีกว่านี้ใช่ไหม
ไม่รู้อะแต่ว่าถ้าถ้าติดอันดับแล้วก็น่าจะโอเค แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
จริงๆเขาบอกว่าจะประกาศผลนะช่วงเดือนธันวา แต่ว่าแบบตอนนี้อยู่ในอยู่ในการเรียงลำดับการโหวตมากกว่าอะไรเงี้ยแฟนคลับเขาแบบเขาบอกว่าจะไปร่วมกันโหวตให้เราได้อันดับสูงๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้
แอบลุ้นไหมอ่ะเผื่อจะได้ติดนะอะไรอย่างเงี้ยคิม
เราแอบลุ้นไหมคะว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่
เผื่อจะได้ติดไหม ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าก็ ก็ดีใจนะคะ
ติดอันนี้น่าสวยแล้วจะมีเรื่องนึงที่เราติดอันดับค่าตัวนักแสดงนางเอกอันดับหกครับที่แพงที่สุดในเมืองไทย
เหรอ
แต่พี่มาอันดับแปดของเราอันดับหก อืม
ใครอันดับแปดนะคะ
พี่มาของพระเอกของเราเป็นนางเอกเออ
อ๋อ ค่ะ
ค่าตัวแพงจริงยังไงบ้าง
ไม่จริง
เออ
ราคาก็ปกติค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนเขาบอกว่า rate เราสองแสนห้าถึงสามแสนเลยออกอีเวนต์
จริงไหมคะสูงขนาดนั้น
จริงๆแล้วแต่ แล้วแต่ว่าให้เราทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็จะไม่ได้เท่ากัน เผื่อถ้าสมมุติว่าอยู่นาน แล้วก็ร้องเพลงเยอะ อยู่ทำกิจกรรมเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอีกเรตหนึ่ง ซึ่งแบบเรตยังมาตรฐานอยู่อะค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบแพงไปกว่าใคร
แสดงว่าขึ้นอยู่กับตามความเหมาะสมของงานถ้าเกิดเขาให้ทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการ ไอ้นี่ใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่
ยิ่งถ้าอย่างนี้เราออกงานคู่มันก็จะยิ่งคูณสองไปกว่าเดิมไหมคะ
ไม่ ๆ เท่าเดิมค่ะ ต่างคนต่างรับอยู่แล้ว
เออเป็น
แต่อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับที่เป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คะ
rate นี้ก็คือไม่เกี่ยวกับที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ไม่เกี่ยว พรีเซนเตอร์ก็เรตปกติอะค่ะ
เออเป็นกังวลไหมแบบว่าค่าตัวแพงอย่างเงี้ยแต่แบบ คนไม่กล้าจ้างอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
จ้างเถอะ นี่ไงพี่ก็ไปบอก <laughs> ว่าหนูอะถูกนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออก็เป็นปกติของคิมที่แบบ
เป็นเรตปกติอะค่ะปกติ
อืม ครับถามความตื่นเต้นจะแบบเป็นเพื่อนเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนในกลุ่มมีการคุยกันยังอะครับ
เออ มี มีแอบคุยบ้างแล้วนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่ากำลังแบบ ยังไม่ลงตัวอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ดีใจ
อืม
ดีใจกับเพื่อน แล้วก็ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้เต็มที่
พอบอกได้ไหมคร่าวๆนี่ประมาณกี่คนนะครับเพื่อนเจ้าสาว
ไม่รู้เลยอะค่ะ
เออแต่ว่าต้องเป็น
พี่เขาเป็นคนจัดการให้หรือว่าไง
ใช่ กี้เป็นคนจัดการหมดเลย
แต่ว่าเป็นแก๊งร่มของเราจะเป็นการ comeback เลยใช่ไหมครับ
ก็ยังไงก็เป็นเพื่อนกันอะเนาะ
อืม
แล้วก็ ก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็เป็นวันที่ happy อะ
เออหลายๆคนก็ลุ้นอาจจะได้เห็นภาพมิ้นท์กับคิมอะไรอย่างนี้ใน moment สดใสในงานแต่งของมากกี้อะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ ก็ ก็คงมีแหละ
มันเป็นมันเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนบอกเราคุยกันแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยมีภาพยิ้มน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
จริงก็คุยกันปกติ แต่มันแค่มีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็มาเจอกันคอนเสิร์ตค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้คุยกัน
แล้วมิกกี้เขานัดวันเราไปคุยเรื่องงานอะไรอย่างงี้บ้างหรือยังคะ
อืม พี่คุยเรื่องงานอะไรเหรอ
หมายถึงว่าแบบเรื่อง
ว่า งานเอางานงานปาร์ตี้สละโสดที่จะมาก่อนเนี่ยพี่เขาได้นัดเราหรือยัง
ยังไม่ยังไม่ได้นัดเลยค่ะ
เออเราเตรียมตัวไหมจะไปเซอร์ไพรส์จะเล่นเสียงอะไร
ก็เตรียมตัวก็หวังว่าจะไม่เป็นไม่ชนวันที่แบบเราติดงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ต้องอยู่
พี่เขามีเกริ่นๆบ้างยังไงเรื่องไปปาร์ตี้สละโสดกันเนี่ย
ช่วงไหนเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยังตอนนี้คือแบบนัดกินข้าวให้ได้ก่อน <laughs> ตอนนี้คือแบบเวลาไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เลยค่ะ
เออ
แต่พร้อมใช่ไหมครับทุกงาน
พร้อมค่ะ
เออ
โอเคนะ
โอเคครับ
จ้า
ค่ะ